สนับสนุนช่วง GT Showcase โดย Puma Most Desirable Sport and Lifestyle ลีไลนี่สิคุ้ม mini truck minivan ลีไล ผ้าเบรก N Brake ปลอดภัยไปกับคุณทุกเส้นทาง ฮอตไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม สาม
อ่าสวัสดีครับ GT Showcase ครับ นี่ผมมาตามคำบอกเล่าของน้องใหม่นะครับ ว่าให้มาพูดคุยแล้วก็หาข้อมูลของ U Drink I Drive ซะหน่อยนะครับ เพราะว่ามีบริการที่สอดคล้องกับผมนะครับ ในช่วงนี้ที่ต้องดื่มยามค่ำคืนบ่อยๆนะครับ ขับรถกลับบ้านไม่ค่อยสะดวกสบายนะครับ ข้อมูลนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันครับ นัดกันไว้ที่นี่นะฮะ อยู่กับเรื่องที่เราค้นหามาตลอดนะครับนั่นคือของ U Drink I Drive นั่นเองนะครับ และตอนนี้อยู่กับคุณสิริโสมบริสุทธิ์สุวรรณนะครับ เป็น Managing Director ของที่นี่เองแหละครับ สวัสดีครับคุณสิ
ค่ะสวัสดีค่ะอืม
โอ้โห ได้ชื่อนะครับ U Drink I Drive แนวคิดนี้มาจากไหนครับ
ค่ะ
ชื่อมันตรงตัวจริงๆแหละ
ค่ะก็คือจริงๆจุดเริ่มต้นเกิดจากตอนที่เอ่อสีกับคุณนิชมนหุ้นส่วนอีกท่านหนึ่งอะนะคะ
นะฮะ
เรียนปริญญาโทที่จุฬาก่อนจบแล้วได้ทำโปรเจกต์อะค่ะแล้วก็เห็นว่าปัญหาในประเทศไทยนะคะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยสูงเป็นอันดับสามของโลกเลยทีเดียวเกือบ
อืม ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะนะคะเกิดจากการเมาแล้วขับเราก็เลยคิดว่าเออถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยได้อย่างดีแล้วแล้วหาทางออกหรือทางเลือกหนึ่งให้กับคนไทยเนี่ย
อืม ครับ
จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมพอทำ
อืม
business plan ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะลงมือทำค่ะ
ตอนนี้ธุรกิจนี้เปิดมานานขนาดไหนแล้วครับคุณศรีครับ
ก็หนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีแล้วเหรอฮะโอ้จากจุดเริ่มต้นหนึ่งปีนี่เริ่มต้นนี่ตอนนั้นมีผู้ใช้บริการประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อย่างเดือนแรกนี่คือมีคนใช้น้อยมากแต่คือวันแรกที่เปิดมาก็คือมีคนใช้เลยนะคะท่านหนึ่งทุกวันนี้เขาก็ยังใช้บริการเราอยู่ทุกศุกร์เสาร์
อืม ครับ เอาจริงว่าโอ้โห
ใช่ค่ะ
ลูกค้าประจำจริงๆเลย
ค่ะ
คือเรามีการทำ พี อาร์ หรือโปรโมทอะไรมากมายไหมครับในส่วนนี้
มีค่ะคือตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือก่อนที่เราจะเปิดบริการเนี่ยเอ่อเตรียมติดต่อกับ partner ร้านอาหารย่านเอกมัยทองหล่อแล้วพอเราเปิดปุ๊บก็จะมีโปสเตอร์มีโบรชัวร์เราอยู่หน้าเมนูก่อนลูกค้าจะเปิดเมนูหรือว่าเอ่อโปสเตอร์ในห้องน้ำหรือแม้กระทั่งเอ่อวิดีโอคลิปอยู่ในร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อืม ก็ทำหลากหลายทำสื่อหลากหลายแต่ว่าเน้นไปเลยที่กลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุด
ใช่พอมีคนใช้แล้วเนี่ยยิ่งดีเลยเขาแบบไปพูดกันปากต่อปากเรียกให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พูดแบบนี้แล้วอยากไปลองใช้บริการบ้างจังเลยคุณผู้ชมจะว่าอะไรไหมครับถ้าคืนนี้ผมจะขอแบบ
อือฮึ อือฮึ
drink ซะหน่อย
ค่ะยินดีค่ะ
จะได้ใช้บริการ You Drive แล้วไม่ใช่ I Drive นะฮะงั้นเดี๋ยวลองไปดูครับว่าบริการนี้นี่จะมาบริการผมด้วยวิธีใดบ้างครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับได้ทดลองใช้บริการของ U Drink I Drive นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือมาดื่มนิดๆหน่อยๆนะครับพูดคุยงานกันนะครับที่ร้านพราวฟ้าอยู่ตรงทาวน์อินทาวน์แค่นี้เองนะฮะฝนก็ลงเม็ดพรำๆนะฮะการทดลองใช้บริการน่าจะประสบความสำเร็จดีนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องการขับรถแล้วก็จากด่านต่างๆด้วย รู้สึกจะได้เวลาแล้วนะครับที่นัดหมายกันนั่นแหละครับน่าจะใช่แล้วมั้งฮะถ้าที่เห็น ใช่แล้วครับชุดสีฟ้าๆเนี่ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมนตรีครับผมบัญญัติจาก
อ่า
U Drink I Drive ยินดีให้บริการครับ
อืมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผมอ่า
วันนี้กลายนิดนึงนะครับ You Drink I Drive กลายเป็น I Drink นะครับแล้ว You จะได้แล้วนะครับ
ครับผมครับผมได้ครับ
โอเคงั้นยินดีเลยครับเดี๋ยวผมมอบตำแหน่งให้คุณเลยนะครับ นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ารถไม่ทราบรถอยู่ตรงไหนครับ
อ่า ตรงนู้นครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
ครับเชิญเลยครับ
ไปเลยครับ สะดวกสบายดีนะครับวันนี้ไม่ต้องขับครับมีพลขับจัดการให้ครับ แล้วขับขับแบบนี้นี่ในกรณีที่เจอด่านเนี่ย เคยโดนถูกตรวจบ้างไหมครับ
มีครับมีช่วงแรกๆครับช่วงแรกที่บริษัทเปิดให้บริการก็ตำรวจยังเขายังไม่ทราบว่าเราเป็นพนักงานขับรถครับเขาก็จะขอตรวจวัดแอลกอฮอล์ตามปกติ
อืม อืม
พอ
อืม
หลังๆเข้าเขาเห็นเราบ่อยครับเห็นเราบ่อยเห็นกันทุกคืนก็ เขาเปิดกระจกลงก็เขาก็ให้โบกให้ไปแล้วครับ
อ๋อเห็นยูนิฟอร์มนี่ก็
ใช่ครับอ่า
แทบจะเป็นบัตรผ่านเรียบร้อยว่าโอ้แน่นอนได้สบายใจได้ว่าเจ้าที่มาขับรถแทนแล้ว
ใช่ครับว่า ใช่ครับเป็นพนักงานขับรถมาขับรถให้ลูกค้าครับ
แหมดีจริงๆเลยครับ อ่าไหนๆก็มาถึงนี่ก็
ครับ
ส่งให้ถึงที่เลยนะฮะจอดรถให้ด้วยนะครับผมว่าอาการผมนี่จอดรถไม่ไหวแล้วฮะ
ครับได้ครับผม ได้ครับผมได้
อ่า
รบกวนขอลายเซ็นอ่าจบงานด้วยนะ
อืม ตรงนี้เปล่าครับ
ใช่ครับ
อ่า เรียบร้อย
นี่กุญแจครับ
อ่า
อยู่ได้ไงได้ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ขอบคุณมากครับที่มาส่งเหมือนกัน
โอกาสหน้าจะใช้อีกนะครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี่ ต้องทดสอบนะครับ แล้วก็ลองใช้บริการของทาง U Drink I Drive ด้วย ก็รู้สึกถึงความ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับ งั้นวันนี้ก็ต้องมาคุยกันต่อสักนิดนึงฮะจากรอยต่อจากครั้งที่แล้วครับอ่ะคุณสิมาพอดีเลยอ่ะคุยกันต่อนะครับคุณสิครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ <chuckles>
สะดวกสบายดีครับ แล้วก็รู้สึกถึงความมีมารยาทของของพนักงานด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการของทาง U Drink I Drive เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ครับที่จะรองรับอยู่
ตอนนี้มี สี่สิบ ท่านนะคะ full time กับ part time รวมกัน part time นี่จะเป็น part time ประจำอะนะคะคือก็คือมาประจำทุกศุกร์เสาร์เลย
อืม ก็แสดงว่าทุกคนเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนกับเราชัดเจนไม่ใช่ว่าอยู่ดีด่วนๆมาแบบพวกรถตู้หรือรถวินที่แบบไปตามใครมาอย่างนี้ไม่ได้เลย
ใช่ อาไม่มีไม่มีแบบนั้นเพราะว่าพนักงานทุกท่านก่อนที่จะมาทำงานกับเราค่ะจะผ่าน process การคัดเลือกที่ตั้งแต่สัมภาษณ์แล้วก็มีการ training นอกจากจะให้ขับรถเป็นหลากหลายรูปแบบทุกแบบแล้วนะคะจะมาดูแลเรื่องในแง่ของมารยาทในการบริการด้วย
อันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้บริการและรู้สึกได้เลยถึงความมีมารยาทนะครับ
อืม ค่ะ
กับอีกส่วนนึงก็คือเรื่องของชุดนะฮะ ตอนแรกเห็นคุณสิใส่อย่างนี้มาตอนที่วันนั้นที่เราคุยกัน
ค่ะ
ผมนึกว่าเอาแค่เป็น
ค่ะ
part ออฟฟิศจริงๆเจ้าหน้าที่ก็ใส่ชุดสีโดดเด่นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมีหมวกมีเนกไทมียูนิฟอร์มมีถุงมืออะไรครบเลยแล้วก็ที่สำคัญมีกล้องด้วย
อืมครับ อ๋อไอ้ผมอาจจะไม่ได้สังเกตมีขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะก็คือกล้องเนี่ยจะติดตรงหูพนักงานขับรถคือตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าด้วยแล้วก็เพื่อ protect ตัวพนักงานเองด้วย
และในส่วนของสีฟ้านี่มีเหตุผลไหมครับ
มีเหตุผลค่ะคือเราต้องการจะตอบโจทย์
เออยังไงฮะนะฮะ
concept ของบริการเราอะนะคะก็คือเราไม่อยากให้มันดูแบบน่าเบื่อเกินไปแล้วก็ที่สำคัญมันสีฟ้ามันดูสะดวกสบายซึ่งบริการของเราเนี่ยตอบโจทย์ความสะดวกสบายเช่นแบบขับรถไปแล้วไม่ต้องทิ้งรถไว้ค้างคืน
ครับ อืม อ่าฮะ
แล้วก็แค่คนโทรโทรมาให้คนขับรถให้คุณก็กลับถึงบ้านปลอดภัยแล้ว
คราวนี้มาถึงเรื่องของค่าใช้บริการบ้างครับเมื่อคืนผมไม่ได้จ่ายเลยนะเออผมอาจจะแอบถ้าเป็นไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ฟรีไปเลยนะฮะแต่ในความใช้ค่าใช้จ่ายจริงๆมันยังไงฮะ
ก็คือเราคิดตามระยะทางจริงอะนะคะจากจุดที่ไปรับถึงปลายทางคือบ้านลูกค้าค่าบริการเริ่มต้นศูนย์ถึงห้ากิโลเมตรแรกเริ่มต้นห้าร้อยบาทแล้วก็ห้ากิโลเมตรถัดมาเพิ่มอีกห้าสิบบาท
ครับ ห้ากิโลเมตรต่อไปเพิ่มห้าสิบบาทก็เท่ากับ
ค่ะ ก็เป็นห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อก็พอเป็นธรรมนะฮะอย่างนี้
ค่ะ
คราวนี้ในจุดที่ให้บริการนะครับว่า มันอยู่ใกล้ไกลขนาดไหนครับคุณศรีตอนนี้ฮะ
คือตอนนี้เราเอ่อสำนักงานใหญ่อยู่ตรงอโศกนะคะคือ Head Office อยู่ตรงอโศกแล้วคือวันศุกร์เสาร์เงี้ยวันที่ลูกค้าเยอะๆเราจะมีพนักงานไป
อืม ครับ
standby ตาม
อืม
ย่านหลักๆก็คือมีตรงแถวเกษตรนวมินทร์แถวเลียบทางด่วนนะคะแล้วก็มีตรงทองหล่อตอนนี้ที่ standby อยู่
อ๋อมีด้วย ทองหล่อก็มี ในกรณีที่เกิดว่าลูกค้าไม่ได้ดื่มอยู่ในย่านย่านที่เรียกว่าเป็นศูนย์ที่เราจอดรถได้หรือมีเจ้าหน้าที่อยู่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้มันจะต้องไกลซะหน่อยเนี่ยมันต้องใช้เวลาเดินทาง
ในการเดินทางใช่ค่ะใช้เวลาในการเดินทางประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะก็ต้องแจ้งล่วงหน้าหน่อยเพราะว่าเอ่อ Head Office อยู่ในเมืองใช่ไหมคะกว่าจะเดินทางไปก็ต้องใช้เวลา
โอเค มาถึงขนาดนี้นะครับถ้าจะติดต่อหรืออยากใช้บริการของ U Drink I Drive นี่เบอร์โทรอะไรยังไงครับคุณติ๊ก
ค่ะคือตอนนี้เรามีสองช่องทางนะคะทั้งโทรศัพท์ก็คือเบอร์ศูนย์
อืม
เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด
ครับ
ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือไลน์
ครับ
เอ่อ ไลน์ ไอ ดี U Drink I Drive เลยค่ะ U เป็นตัว U อะนะคะ
อืมใช้ตัว U เฉยๆเลยนะครับ U แล้วก็ Drink I Drive ไปเลยอ่าแค่นี้ก็สามารถมาเป็นสมาชิกนะครับยังไงไลน์มาก่อนได้เลยยังไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับถึงเวลาจวนตัวหรือแบบอยากทดลองใช้ก็มาลองใช้กันดู
ตัว U เฉยๆแล้วก็ Drink แล้วก็ I แล้วก็ Drive ค่ะ อืมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่บางท่านก็จะลงทะเบียนไว้แบบยังไม่รู้ว่าจะใช้เมื่อไหร่แต่แจ้งที่อยู่บ้านเลขที่มาเรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยพอถึงวันที่จะใช้ปุ๊บก็คือแจ้งอย่างเดียวว่าอยู่ร้านไหนให้ไปรับกี่โมงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคนะครับทั้งหมดก็คือเรื่องที่น่าสนใจที่เรานำเสนอในวันนี้ในช่วงของ GT Showcase นะครับลากันนะครับผมคุณสิแล้วก็
อือฮึ
U Drink I Drive มีโอกาสก็ใช้บริการได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณสิมากๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ